ฟองสุดท้ายแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเก็บไม่ได้ โอ๊ยโอ๊ย
สวัสดีครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยครับเกษตรมาเหนือเมฆ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม บ้านไก่ไข่นะครับทำจากถังแดงเก่านะครับ ใช้ถังแดง2ถังนะครับ มาทำบ้านไก่ไข่นะครับผม เลี้ยงไก่ได้ประมาณ4ตัวนะครับผม นี่ครับผม มารีวิวให้ดูนะครับผม นี่ครับผม ไก่กำลังกินอาหารกันครับผม แดดก็จะส่องเพราะว่าเป็นเวลาสายแล้วนะครับผม ครับไก่4ตัวนะครับผมไก่4ตัว ทำเล้าไก่นะครับ เล้าไก่ ก็จะเป็นถัง2ใบนะครับ เราทำการเชื่อมติดกันนะครับ แล้วก็เจาะรูวางเหล็กนะครับใส่ตาข่ายนะครับกันไม่ให้งูเข้านะครับ ก็จะทำมุงหลังคาด้วยหญ้านะครับ เพื่อกันความร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับผม นี่ก็ห้องอาหารเขาครับผมห้องอาหารเขากำลังกินอาหารนะครับ กินอาหารอยู่ ตรงนี้ก็จะใช้ ที่ใส่ขี้นะครับแล้วก็จะปัดขี้ออกมาตรงนี้นะครับมาเทลงตรงนี้นะครับ ก็จะปิดฝาไว้ครับ ไข่ก็ได้4ใบนะครับ4ฟอง นี่ครับผม เราก็จะมาทำประตู ปิดเปิดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอา เข้าไปเอาไข่นะครับนี่ครับ ดูข้างในครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ทำการล็อกไว้ครับ ไม่ให้ไก่ออกนะครับ มาดูด้านหลังครับผม ดูด้านหลัง นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราจะใส่ กรงเหล็กนะครับ เชื่อมเหล็กทำเป็นกรงนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นกระดาษ ผ้ารอง ขี้ไก่นะครับ แล้วก็จะใส่แกบไว้ครับผม ก็จะทำความสะอาดง่ายนะครับ ครับตัวนี้มันจะดึงออกมาได้นะครับ ดึงมาได้ ทำความสะอาดง่ายครับผม เลี้ยงไก่ได้4ตัวนะครับ เลี้ยงเยอะเกินไปก็จะแออัดนะครับผม อันนี้4ตัวก็วันละ4ฟองนี่ก็ พอแล้วครับ กับการจะกินไข่แต่ละวันนะครับผม ถังแดงเก่าครับถังแดงเก่าถังน้ำมันเก่านั่นแหละครับผมมาประยุกต์ใช้ใหม่ ทำเป็นเล้าไก่นะครับผมทำเป็นเล้าไก่นี่ครับ ทำไม
สวัสดีจ้าพบกับเกษตรมาเหนือเมฆด้วยจ้าวันนี้พาพี่น้องมาเก็บไข่ไก่เด้อจ้าเบิ้ง นี่ได้แล้วนี่ทุกคนเอามาวางไว้ตรงนี้เหรอ โอ้โห เราต้องเก็บอย่างระมัดระวังนะคะเพราะว่าแม่ไก่เขากินอาหารอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเราเก็บไข่เสร็จเดี๋ยวเราจะพา ท่านผู้ชมไปดู ไก่กินอาหารกันนะคะ ฟองสุดท้ายแล้วโอ๊ยโอ๊ยเก็บไม่ได้โอ๊ยโอ๊ย พ่อลูกเก็บฟองสุดท้ายบ่ได้
เดี๋ยวแป๊บเดียว
ตอนนั้นยื้อบ่ได้ตอนนี้ยื้อได้แล้วอึ๊บปะ
มีไข่กี่ฟองคะ
1 2 3 4มี4ฟองค่ะ ปะเดี๋ยวไปดูแม่ไก่กินอาหารกัน นี่ค่ะ ดูสิแม่ไก่เขากำลังกินอาหาร โซนนี้เป็นโซนน้ำโซนนี้เป็นโซนอาหารนะคะทุกคน ดูสิกินกันใหญ่เลยเนี่ย พ่อลูกอยากให้อาหารไก่
ไก่มีกี่ตัวคะ
1 2 3 4 4เหมือนเดิมค่ะ รู้ไหมว่าทำไมไข่มีสีฟองเพราะว่าแม่ไก่มีสี่ อันนี้เองดูสิ
มี4ตัวสี่อันได้ไง4ตัวไง
ตัว สี่ตัว พ่อหนูอยากให้อาหารไก่
ไก่มี4 ตัวไข่ก็ได้4ฟองใช่ไหม
ใช่ พ่อจ๋าหนูอยากให้อาหารไก่
ไข่แล้ว
อยาก
สำหรับคลิปนี้ผมเกษตรมาเหนือเมฆก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับผม